ดีค่ะ CartoonySapaiMongol ค่ะ คนไทยในมองโกเลียในค่ะ วันนี้นะคะก็ จะมาแชร์ให้ดูนะคะบรรยากาศวันนี้นะคะ-4นะคะ-4ใช่ไหมคะเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันหนาวนะคะ ก็ จริงๆตอนแรกๆถ้าเราไม่ชินกับอากาศมันก็อาจจะหนาวนะคะ ตอนนี้ด้วยความเคยชินเราก็ใส่แค่เสื้อนี้2ตัวนะคะ เสื้อนี้จะเป็นเสื้อคอเต่า เป็นไหมพรมนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ ขนสัตว์นะคะ แล้วก็สูทนะคะ1ตัวนะคะ ส่วนกางเกงนะคะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าเอ่ยกางเกงก็จะเป็นกางเกง เป็นกางเกงถักนะคะ แล้วก็มีกางเกงบางๆนะคะ ใส่อยู่ข้างในค่ะ นี้ก็อยู่ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยพอ บางครั้งติดลบเราจะให้ความรู้สึกว่ามันไม่หนาวเท่ากับ อากาศตอนที่เพิ่งเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วง มันไม่ติดลบแต่ลมมันจะแรงมากนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจมันจะเป็นความรู้สึกของเราเองหรือเปล่า เพราะว่าเราเห็นคนอื่นเขาก็ไม่หนาวกันนะคะ ตอนเริ่ม เข้าฤดูใบไม้ร่วง แต่เราเนี่ยจะรู้สึกหนาวกว่าใครนะคะ แล้วก็จะแต่งตัวอุ่นกว่าใครด้วย แต่พอ อากาศมันเริ่มติดลบขึ้นไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าเราชินนะคะ ไม่รู้ อันนี้มีคนเขาเคยพูดกันว่าแบบ พอมันถึงระดับจุดลบหนึ่งเราก็ชาแข็งจนเคยชินนะคะ ก็คือเรา มันจะพอมันเริ่มติดลบขึ้นมาเราจะรู้สึกว่ามันจะก็หนาวจนเราคงที่แล้วนะคะ แล้วก็ มันจะลบขึ้นไปถึง พอ-15 16 17ขึ้นไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันหนาวมาก แต่ว่ามันก็โอเคทนได้ ไม่ทนไม่ได้ก็เย็นๆหน้าสบายๆนะคะ แล้วก็ พอมันเริ่มจะขึ้น-20คนท้องถิ่นนะคะ คนที่นครมองโกคน ชาวมองโกชาวจีนเนี่ยในนี้นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันหนาวมากเลย แต่เราคิดในใจ ฉันก็รู้สึกธรรมดานะ มันก็หนาว มันก็หนาวอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เราแต่รับรู้ได้นะคะ ถึงความแตกต่าง แต่เราไม่รู้สึกว่ามันทนไม่ได้นะคะ ก็พอมันซื้อ-22 -23 -24 25อยู่ที่นี่มันเคยลบต่ำสุดถึง-29นะคะ เมื่อมัน-29ก็คือว่า คือถ้าไข่ตกพื้นมันก็จะแข็งทันทีเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็จะเป็นสิ่งที่พอทนได้ เพราะว่าปกติการที่เรามาเดินนอกเราก็ไม่ได้เดินนานมากขนาดสมมติไม่ได้ไปรอใครนานถึงชั่วโมงนึงใช่ไหมก็จะทนได้นะคะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยนะคะ ปกติเนี่ยเขาก็จะมีไลฟ์ขายค่ะ ไลฟ์ขายขายรองเท้า สำหรับใส่แบบหน้าหนาวอย่างถ้าใครเคย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักฮาบินหรือเปล่าคะ ฮาบินนะคะ ก็จะเป็นที่ที่คนไทยมักจะไปเที่ยว หนาวชอบไปเล่นไปเที่ยวดูน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็จะใส่ข้างในเนี่ย รองเท้านี่ก็จะหนามากทำมาจากขนแกะนะคะ ที่ที่เราอยู่เนี่ยจะใกล้เคียงกับฮาบินนะคะ จะต่างจากสัก 4-5 องศาเท่านั้นเองนะคะ หรือไม่ก็อย่างวันนี้ก็น่าจะอุณหภูมิพอๆกันนะคะ แต่ว่าเราก็จะทนได้นะคะ ตอนไปเที่ยวฮาร์บินเราก็ ใส่กางเกงไปตัวหนึ่งข้างใน ใส่กางเกง cotton ที่เป็นแบบบุ cotton นะคะข้างในตัวหนึ่งแล้วก็ใส่กางเกงธรรมดาแล้วก็รองเท้าก็เป็นแบบไม่ได้หนามากนะคะแล้วเราก็ไปดูที่คนไทยชอบไปดูหิมะนะคะ เราเดินผ่านร้านค้ามีคนสบประมาทเรา <laughs> เพราะอาจจะคิดว่าเรามาจากภาคใต้เขาก็บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวก็แข็งตายหรอก แต่เราก็ผ่านไปเดินไปเล่นสเก็ตตรงนั้นตรงที่ลานที่เขา ไปดูน้ำแข็งตรงนั้นมาอยู่หลายชั่วโมงโดยใช้รองเท้าคู่นั้นค่ะแล้วก็ใส่ไม่ได้หนามากนะคะก็คือหนาพอประมาณนะคะแล้วก็ใส่เสื้อข้างในตัวนึงแล้วก็เสื้อข้างนอกก็จะเป็นเสื้อหนังแกะนะคะ หนังแกะพร้อมกับขนนะคะก็อยู่ได้ค่ะฉะนั้นอยู่ที่การปรับตัวนะคะ แต่ถ้าก็ไม่ได้เป็นคนที่ร้อนอะปกติ แต่คิดว่า ถ้าใครอยู่ชินก็จะทนได้นะคะ อันนี้ก็แค่ก็จะใส่ประมาณแค่นี้นะคะ เวลาเราจะดูพยากรณ์อากาศก่อนออกจากบ้านนะคะก็จะดูว่าวันนี้อากาศเท่าไหร่นะคะแล้วก็ จะดูว่าสมมติอย่างวันนี้อากาศ-4ใช่ไหมคะก็จะดูว่า ความรู้สึกที่สัมผัสได้มันคือเท่าไหร่นะคะอย่างวันนี้อากาศ-4แต่ว่าจะให้ความรู้สึกเหมือนกับ-9ค่ะจริงๆตอนนี้มีควันบางๆนะคะแต่ โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ค่อยดีมันเห็นไม่ค่อยชัดค่ะ ค่ะนี่ก็คือจะเป็นการแต่งกายของเราในวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่อง การ บรรยากาศหนาวแล้วก็การใส่เสื้อผ้าในมองโกเลียไนท์ให้นะคะรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ